สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดู หักข้าวโพดด้วยรถเป็นบรรยากาศ ท้องไร่ ไร่มันสำปะหลัง เดี๋ยวเราจะไปดู ข้าวโพด คุณปู่ แปลงนี้เลยนะครับ แปลงนี้ จะใช้รถ ในการเก็บเกี่ยว เก็บ เป็นรถสีข้าวโพด รถเกี่ยว นี่ครับ อันนี้คุณปู่ นี่เป็นรถเพิ่งมาลงนะครับ จะ เก็บข้าวโพดแปลงนี้ นี่ครับแปลงนี้ แปลงนี้เลย เดี๋ยวนี้เราจะใช้รถเก็บ แปลงนี้ก็ประมาณ 5-6 ไร่ ใช้เจ้าช้าง Wi-Fi เก็บ เป็นบรรยากาศไร่ข้าวโพด นี่ก็กำลังเซตระบบ รถเกี่ยว เพิ่งจะลงมาเมื่อสักครู่นะครับรถ คันนี้นะครับที่เข็นรถเกี่ยวมาเมื่อกี้เพิ่งจะลง อันนี้ร่องรอย ที่ลงมาแล้วก็เข้ามาในไร่ เตรียมตั้งลำในการเก็บ น่าสัก2 ชั่วโมงก็น่าจะเสร็จนะครับคิดว่า เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับ อากาศสวยงาม บ้านไร่บ้านนา ไร่มันสำปะหลัง
มัน4 ไร่มัน3 7 ไร่ เป็นอ้อยมัน ห้าง
นี่เลย
ขนาดนี้มันเกี่ยวได้ไหมขนาด ขนาดนี้เกี่ยวได้ไหม
พอแล้วมันจะบดเม็ดเหรอ
หมดเม็ดเลย แต่มันก็ฝักแห้งแล้วเนี่ย
ฮะแห้งจะฝักแล้วเม็ดมันอ่อน
แค่นั้นอ่อนเลย
อะไรตรงเนี้ยล่ะเขต
นี่เกี่ยวได้หมดแปลงไปด้วยกัน
มันคนละรุ่นกันล่ะ
หนีกันอาทิตย์นึง
นี่เจ้าหุ่นยนต์ยักษ์ในการเกี่ยว อันนี้มันตัดต้นนำเลยเลย
มันก็ต้นตดเกี่ยวเข่าอย่างเงี้ย ตัดจำดิน
เทคโนโลยีในการเก็บข้าวโพดยุคสมัยนี้นะครับถ้าไม่มีคนหักก็ใช้รถ แบบนี้เลย
ฝักมันน้อยเป็นตาหักหักก็ไม่ได้หมด หักลงไปได้หลังก็รถเกี่ยวตาหัก
เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆพาไปดูรถใกล้ๆเลยนะครับ นี่ เป็นหน้าตาเจ้าหุ่นยนต์ยักษ์ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ อ๋อ ทรานส์ฟอร์เมอร์ในการเก็บข้าวโพดนะครับ นี่ก็เป็นเจ้าทรานส์ฟอร์เมอร์ในการเก็บเกี่ยวข้าวโพด นี่ ดูจาก ฟันน่ากลัวมากนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูฝักข้าวโพดของคุณปู่ที่จะเก็บ ในวันนี้นะครับนี่ก็จะเป็น ฝักที่แห้งนะครับเดี๋ยวเราแกะดู ก็จะประมาณนี้ เป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ นี่เลย แต่เราคงไม่ได้อยู่ดูเจ้าหุ่นยนต์ในการเก็บข้าวโพดนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราต้องเดินทางกลับแล้ว ก็เลยแวะมาดูนิดหนึ่ง นิดหนึ่งนิด นี่ อลังการ มีเครื่องยนต์อยู่ข้างหลัง เดี๋ยวเขาจะจัดการข้าวโพดตรงนี้นะครับ ประมาณ 3 ไร่นะครับ จนเสร็จสิ้น ก็คงประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ เดินทางกลับแล้ว เห็นไกลๆตรงนู้นก็เป็น เทือกเขาพังเหยนะครับ ที่จะข้ามไป เทพสถิตชัยภูมิ ก็จะมีกังหันลมเยอะนะครับตรงนั้น มีทางรถไฟวิ่ง อยู่ข้างบนนะครับ ทะลุ ไปฝั่งโน้น นี่ครับ กำลังเกี่ยว เดี๋ยวเราจะไปดูว่ามันเกี่ยวยังไง โอ้ โห ราบเป็นหน้ากอง ว้าว ว้าว สุดยอด เจ้ายักษ์เกี่ยว ไปแล้ว ไปแล้ว ว้าว ระวังรถนะย่า นี่ก็เกี่ยวไปได้ สามรอบ รอบที่สาม อันนี้เป็นรถเข็นหรือ